อากาศของกรุงเทพฯ จะร้อนขึ้นเรื่อยๆ และอาจมีจำนวนวันที่อากาศร้อนจัดเพิ่มขึ้นอีกมากกว่า 50 วัน รายงานที่กรุงเทพมหานครศึกษาร่วมกับธนาคารโลกระบุว่าอากาศที่ร้อนขึ้นจะส่งผลต่อสุขภาพ และทำให้มีผู้เสียชีวิตจากอากาศร้อนจัดเพิ่มมากขึ้น ทั้งยังเกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจเป็นมูลค่าหลายหมื่นล้านบาท ในปี 2019 มีผู้เสียชีวิตเนื่องจากอากาศร้อนจัดราว 421 ถึง 1,174 คน หากอุณหภูมิสูงขึ้นเฉลี่ย 1 องศาเซลเซียส คาดว่าจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นถึงมากกว่า 2,300 คน และสร้างความสูญเสียทางสังคมคิดเป็นมูลค่าราว 50,000 ล้านบาทต่อปี นอกจากนี้ยังส่งผลให้ประสิทธิภาพในการทำงานของแรงงานลดลงร้อยละ 3.4 คิดเป็นความสูญเสียทางเศรษฐกิจมากกว่า 40,000 ล้านบาท และหากอุณหภูมิเพิ่มขึ้นถึง 2 องศาเซลเซียส จำนวนผู้เสียชีวิตจากอากาศร้อน คาดว่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่า 2,300 คนถึง 3,800 คน รายงานบอกด้วยว่า ภายในปี 2100 อุณหภูมิของกรุงเทพอาจเพิ่มขึ้นอีก 2.5 องศาเซลเซียส หรืออาจสูงขึ้นถึง 4.5 องศาเซลเซียส หากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกยังอยู่ในระดับสูง ซึ่งจะทำให้จำนวนวันที่มีอุณหภูมิสูงเกิน 35 องศาเซลเซียส เพิ่มขึ้นจาก 100 วันต่อปีเป็น 153 วันต่อปี นอกจากนี้กรุงเทพจะพบกับคลื่นความร้อนที่ยาวนานและถี่ขึ้น เมืองจะกักเก็บความร้อนไว้มากและนานขึ้น ทำให้อากาศร้อนอบอ้าวแม้ในเวลากลางคืน ย่านใจกลางเมืองจะมีอากาศร้อนมากกว่า เนื่องจากมีต้นไม้และพื้นที่สีเขียวอยู่น้อย และเต็มไปด้วยอาคารสูงและพื้นคอนกรีตที่ดูดซับและสะท้อนความร้อนจากแสงอาทิตย์ ทำให้อุณหภูมิสูงต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำ ผู้สูงอายุในกรุงเทพและเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี เป็นกลุ่มที่เปราะบางที่จะเกิดปัญหาสุขภาพจากอากาศที่ร้อนจัด รวมถึงกลุ่มคนรายได้น้อยที่อาศัยอยู่ในบ้านที่ระบายอากาศไม่ดีและไม่มีพื้นที่สีเขียว คนที่ทำงานกลางแจ้งจะได้รับผลกระทบรุนแรงกว่า ส่วนคนที่ทำงานในออฟฟิศจะมีปัญหาประสิทธิภาพการทำงานลดลง นอกจากนี้สภาพอากาศร้อนจัดยังส่งผลกระทบต่อนักเรียน ทำให้การเรียนของเด็กนักเรียนตกต่ำลง เนื่องจากอากาศในห้องเรียนที่ร้อนอบอ้าว รายงานเสนอว่าการเพิ่มต้นไม้ การสร้างพื้นที่ชุ่มน้ำในเมืองและสวนดาดฟ้าบนอาคาร จะช่วยลดอุณหภูมิได้ การเพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบสวนสาธารณะในกรุงเทพ การดูแลรักษาคูคลอง รวมถึงควรใช้มาตรการจูงใจทางด้านภาษีแก่ภาคเอกชน ในการช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อทำให้เมืองเย็นลงในระยะยาว และควรมีการปรับปรุงผังเมืองกำหนดให้อาคารต้องมีพื้นที่สีเขียวบนดาดฟ้า นอกจากนี้ควรให้ความช่วยเหลือกลุ่มคนที่เปราะบาง เช่น ผู้สูงอายุ เด็ก คนที่ทำงานกลางแจ้ง และกลุ่มคนที่รายได้น้อย และสร้างความตระหนักให้กับประชาชนเรื่องอันตรายจากอากาศร้อน